อันยันเซคตเาเชียวพวกเราออนันน,น,นนี้นเปในการแนะนำตัวที่ไม่รู้ว่าเราจะเอาแบบไปเอ็กเ,ออเคป,ป๊อปหรือเปล่าหรือเป็นซีป,ปอ๊อปสอง,งอารมณเลยอันี้เราจะมาดูเต็นนะคะเออเป็น new er heroes กับ p e n me next เต็นในรายการของจีนเนาะใช่ super x ใช่ไหม ไม่แน่ใจให้ดูให้ดูกันเลยค่ชุดขาวชุดขาวแต่คือแบบว่าเป็นสีชมพู เต้นพร้อมกันเลยขนาดนั้นโผไม่ได้ But we choose to crazy So don't me kind of like You fell you pray me Oh baby don't fail me So tell me where you wanna take it I'm your finger you like a นี่มากแล้วบแบบเต้นเองได้แถวโอ้โอ้ไม่คงเลเน่นขนาดนั้น Let me show you the way I'll be your eyes in the way. Let's going out of space. So tell me when you want to take it. I'm a finger, you could be naked like a pizza. I can see your love running. Wow, baby, be my weekend.

เต้นเต้นมาล้กี่ชั่มง เส้นขนาดนี้แล้วเสียงยังขนาดนี้ <laughs> โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริงเฮ้ยคนเราพันจะต้องขนาดนี้ไหม <laughs> พันธนาแบบว่าสัญอมอาอ่เฮ <Hey. S 1> ้ยมันมีภูมิใจอะ <laughs> <laughs> มันจะเก่งจริงภู <laughs> ม,มิใจที่สร้อะรูณ <laughs> มีอะไรจะพูดนิ่งทั้งเสียงทั้งเบาท่าไม่มาเออท่อาแต่คือแบบคงกลิบเอซแอนต้องดูแลน้องดีๆนะ <c oughs> นะ <c oughs> น้องเก่งขนาดนี้ <c oughs> เออต้องมาดูแลน้องดีๆ <c oughs> ฉันมีคนปล่อยน้องจริงสุดยอดก็ฝากหมนะคะเต็น New Heroes นะคะแล้วก็ Paint Me Next <c oughs> ด้วยดู MV เก่าๆได้ของน้องเต้นนะคะชิตพลยับต้องมาเต็มใช่แล้วก็ฝากช่องเราด้วยนะคะนี้อันนั้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กด u b s c r i b e ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดกันแจ้งเตือนเอาอย่างนี้พวกเราขอลาไปก่อนบ๊ายบาย